โกรธ
เออดีมาก อ่ามีแต่ละ
สวัสดีครับ
เสีย
เพื่อนมิตรที่ติดตาม YouTube ช่องยงยโสธร คลิปนี้ยง ลุงยงชูธงลุย ก็จะลุยเข้าสู่พรมแดนไทยพม่า พรมแดนทางการเมืองพรมแดนทางการต่อสู้ นะครับ เดี๋ยวนี้ คณะของคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งถูกโลกมองว่าเป็นรัฐบาล ที่ไม่เป็นประชาธิปไตย หรือเป็นเผด็จการเนี่ยนะครับ ก็มีเพื่อนนะครับ คือคณะทหารพม่าที่เพิ่งเขายึดอำนาจเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่ฮะ แล้วมีลักษณะคืบหน้าไปอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าปลดรัฐมนตรียี่สิบสี่ตำแหน่ง แล้วก็ ตั้งรัฐมนตรีขึ้นมาเองเนี่ยสิบสองตำแหน่ง นะครับ สองประเทศนี้ หมายถึงผู้นำนะฮะ ก็เรียกว่ามีชะตากรรมร่วมกัน คือชะตากรรมที่ต้องเผชิญหน้ากับ ฝ่ายประชาชนที่ต้องการประชาธิปไตย ประชาชนชาวไทย นักเรียนนักศึกษาประชาชนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงต้องการปรับปรุงต้องการปฏิรูปประชาธิปไตยต้องการแก้กฎหมายที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยนี่ สมทบเข้ากับพลังของประชาชนพม่าที่ชื่นชมศรัทธาใน ประชาธิปไตยซึ่งนำโดยนางองซานซูจี ก็เรียกว่ามีชะตากรรมร่วมกันเหมือนกันที่มีภาระใหญ่หลวงเหมือนกันนะครับที่จะต้อง ต่อสู้ผลักดัน เอาประชาธิปไตยขึ้นมานะครับ นี่เป็นเรื่องที่น่า ติดตามอย่างยิ่งเลยครับ ปัญหาเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าโลกก็คงจะมองและก็ค่อยๆค่อยๆเปิดเผยออกมาว่า โลกมองว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคณะทหารพม่าเนี่ย น่าจะเป็นมหาอำนาจสังคมนิยมคือจีนเพราะเคยใกล้ชิดสนิทสนมกันมานานนะฮะแม้จะมีข้อบาดหมางเล็กๆน้อยๆตามพรมแดนนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ฮะเพราะว่าพม่าเนี่ยทางด้านเหนือเนี่ยมันมีชนกลุ่มน้อย มันมีกลุ่มติดอาวุธอยู่นะในอดีตก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้าใจผิดอะไรบ้างอาจจะมีแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ นะฮะ ยังไงพม่าจีนก็ลงทุนในพม่ามากมายท่าเรือหรืออะไรอะไรต่างๆเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลประโยชน์มหาศาลในตรงนั้นเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยไม่ไม่ได้ถือมาเป็นสาระนะครับ เดี๋ยวนี้นะฮะ มันก็จะมีข้อเคลือบแคลงอย่างหนึ่งที่ติดมา จากการยึดอำนาจของคณะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังที่ผมได้เกริ่นๆได้กล่าวไว้ในคลิปก่อนเนี่ยว่า ลักษณะของกลุ่มพลังในสังคมไทยเนี่ยกลุ่มหรือขั้วความคิดเนี่ย มันมีลักษณะเปลี่ยนข้าง กลุ่มฝ่ายขวานะครับพวกอนุรักษ์นิยมเนี่ยยกวาทกรรมของพวกฝ่ายซ้ายในอดีตเนี่ยขึ้นไปกล่าวโจมตีสหรัฐอเมริกา ว่าเป็นจักรพรรดินิยมที่หนุนหลังพวก อ่ายังไงล่ะพวกทุนสามานเนี่ยกลุ่มพวกคุณทักษิณเนี่ยพรรคพลังประชารัฐ อ่ากลุ่มผัวที่มาเป็นพรรคพลังประชารัฐที่หนุนหลังพรรคพลังประชารัฐเนี่ยครับ ก็ก็คงจะมองแบบนั้นนะฮะมองว่า กลุ่มประชาธิปไตยเนี่ยมี ประเทศตะวันตกหนุนหลังอ่ะพูดตรงๆนะ ดังนั้นเนี่ยมันจริงหรือเปล่าว่า กลุ่มขวาในเมืองไทยเนี่ยไปอิงจีนหรือ เผด็จการในไทยเนี่ยซึ่งหลังจากเข้ามายึดอำนาจเนี่ยคุณประยุทธ์เนี่ยก็แสดงความชื่นชมประเทศจีนนะครับชื่นชมสีจิ้นผิง พูดถึงรัฐธรรมนูญพูดถึง โครงสร้างอำนาจรัฐของเขาเนี่ยว่ามันมั่นคง นั่นก็คือว่าแสดงออกในลักษณะที่ชื่นชมเผด็จการไง และการนั่งรัฐธรรมนูญฉบับแรกก็ดีรวมทั้งรัฐธรรมนูญฉบับที่สองที่ใช้อยู่นี้ก็มีลักษณะที่ พยายามจะ เป็นเผด็จการครับโดยชนชั้นปกครองเนี่ย ประกอบคณะขึ้น เพื่อเป็นคล้ายๆเป็นกรมการเมืองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนไงแต่จริงๆมันคนละเรื่องเลยนะครับ จีนเขาเป็นเผด็จการชนชั้นกรรมชีพโดยพรรคคอมมิวนิสต์ เขาใช้ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยรวมศูนย์เขาไม่ใช่ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่สั่งมาจากข้างบน โดยชนชั้นอภิสิทธิชนผู้ผูกขาดอำนาจอย่างในประเทศไทยดังนั้นเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเหมือนกันได้นะ พอร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาก็น่าแหละครับจีนก็มีมารัฐธรรมนูญไม่กี่มาตราเขาพูดถึงแต่เรื่องใหญ่ๆแต่ในประเทศไทยโอ้โหเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่รู้กี่ มาตราต่อกี่มาตราสองร้อยสามร้อยเขียนกระริบกระร้อยย้อย อ่าเป็นดูง่ายๆว่าอ่านโยงใยกันไปนี่เรียกว่าไม่รู้ เพื่อเขียนเป็นเครือข่ายเป็นดักเหมือนใยแมงมุมดักฝ่ายประชาชนและฝ่ายพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามคือฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยให้มาติดกับดักให้ ล้อมคอกล้อมกรอบไว้เพราะฉะนั้นดังที่เห็นนั่นแหละครับ พอตั้งพอเลือกตั้งฮะคณะของพรรคเพื่อไทย สสของพรรคอนาคตไกลนะครับ ของอนาคตใหม่นะก่อนที่จะมาเป็นก้าวไกลเนี่ยก็เจอใยแมงมุมนี่ฮะตั้งแต่คุณธนาธรคุณปิยบุตร คุณช่อคุณอะไรต่างๆเนี่ยฮะติดหนึบติดหนับไปหมดดังนั้นนะฮะ ดังนั้นมันมันจึงมันไม่มีทางที่จะ เอาของเผด็จการชนชั้นกรรมชีพ มาครอบ เผด็จการโดยชนชั้นอภิสิทธิชนหรือชนชั้นปกครองไทยที่เป็นพวกล้าหลังเนี่ยนะฮะ และผมก็คิดว่าถ้าใครคิดว่า คุณประยุทธ์เนี่ยพลเอกประยุทธ์กับคณะเนี่ย มีจีนหนุนหลัง นะครับหนุนหลังนะฮะแต่ท่านเห็นไหมฮะว่า มีใครหนุนหลัง มีใครหนุนหลังนะฮะเพราะว่าผมได้ยินที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมหรือ กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งนะครับ กล่าวพูดถึงด็อกเตอร์นะท่านนี้พูดถึงว่า ในยุคสีจิ้นผิงเนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับ
โดดน้
พลเอกประยุทธ์หรือผู้นำไทย ในการประชุม Belt and Road เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เดือนตุลาคมช่วงปลายเดือนตุลาคมนี่ก็ไม่ได้เชิญคุณประยุทธ์ไปไปเป็นตัวแทน นะฮะ ในขณะที่เชิญประเทศอื่นๆทั่วโลกนี่รวมร้อยกว่าประเทศ
ประโยชน์
เขาบ่นในลักษณะน้อยใจอยู่เหมือนกันว่าสีจิ้นผิงไม่เคยมาเยือนไทยนะครับ ขึ้นสู่อำนาจสองครั้ง ดังนั้นนี่ ลักษณะที่ว่าจีนจะเป็นคนหนุนหลังรัฐบาลเผด็จการอยู่หรือเปล่านี่
วัว
ผมว่า ไม่ชัดเจนนะเพราะว่า
วัว ดอตรวจ
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่เมื่อไม่มีเงินใช้ไม่เพียงเมื่อเมื่อไม่มีเงินบริหารนี่ก็ไปเที่ยวหายืมอยู่หลายๆประเทศนี่แล้วมีประเทศไหนให้ยืมบ้างนะครับจีนนี่ให้ยืมไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ และลักษณะที่ จะอุดหนุนสินค้าต่างๆเพื่อที่ให้สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจของไทยเดินหน้าไปได้นี่มันก็ยังไม่ชัดเจนนะ มันจะแตกต่างจากที่ไทยพึ่งพา การส่งออกประเทศตะวันตกหรือประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งได้เป็นก่อเป็นกำนะฮะทำให้พยุงสถานะ การเงินการคลังของประเทศไปได้ นี่นะครับ ที่มันน่าเคลือบแคลงนะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ไทยตอนนี้นี่โดยคณะรัฐประหารเนี่ยนะฮะ บริหารประเทศมาเจ็ดปีเหลืออีกในอยู่ในเวลาอีกสองปีในตามรัฐธรรมนูญนะครับเท่ากับว่านับถอยหลังไปสู่การเลือกตั้ง ซึ่งผมได้พูดมาแล้วว่าพรรคการเมืองต่างๆต้องเตรียมการเลือกตั้งต้องจัดขบวนให้ดีอ่านั่นคือส่วนของพรรคการเมืองนะเป้าโจมตีต่างๆหรือ ข้ออ่อนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่บริหารมาเจ็ดปีท่านมองเห็นจงโปงจางปางเลยนะครับผมได้ฟังอภิปรายในสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนนี้ผมก็เห็นว่าชี้ถูกเป้าทั้งนั้น นะครับป้อมค่ายนี้เราว่าร้าวร้าวมากเลยครับป้อมค่ายของอำนาจรัฐเผด็จการเนี่ยหรือรัฐบาลที่ประชาธิปไตยแบบ <laughs> ประชาธิปไตยแบบไหนนะแบบที่ ไม่แคร์ไม่แฟร์ไม่แชร์ฝ่ายใดเลยตามที่ผมพูดมาเนี่ยประชาธิปไตยแบบคับแคบเนี่ยอันเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเป้าให้เห็นชัด ทีนี้เรามาพูดเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ ว่าที่ผมบอกว่าโลกเขาจับตาอยู่ว่าคณะทหารในพม่าใครหนุนหลัง เดี๋ยวนี้ จีนเองก็ย้ำๆออกมาหน่อยหนึ่งแล้วใช่ไหมครับว่า ผมไม่ชัดเจนนะท่าทีของจีนว่าใครเป็นคนพูดแต่ผมเห็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก เนี่ยเขาเขียนว่าจีนกล่าวว่าเฮ้ยเพราะว่าทหารพม่าไม่รัฐประหารแต่มาเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีอ้าว ไม่รับทหารแต่มาเปลี่ยนคณะคณะรัฐมนตรียี่สิบสี่คนนี่มาปลดอองมาปลดออกจากประธานาธิบดีนางองซานซูจีอะไรกับคณะเนี่ยแล้วไปคุมขังนี่มันมันยิ่งกว่ารัฐประหารนะครับเนี่ยฮะ ทีนี้ ไทยเหลือเวลาอีกสองปีใช่ไหมฮะในการเลือกตั้งเนี่ยเพื่อจัดเลือกตั้งใหม่นี้คือนับถอยหลังอะ แต่ว่ามาเพิ่งเดินหน้าครับ <laughs> เดินหน้า แม้ว่าประกาศว่าจะ <coughs> ขอว่าครับแม้ประกาศว่าจะใช้เวลาหนึ่งปีก็จะจัดมีการเลือกตั้งสัญญานี้ว่า ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ ถ้าว่าตอนนี้ ประเทศพม่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งเดินหน้าเพิ่งเดินหน้าไม่ใช่ถอยหลังไปสู่การเลือกตั้งนะเดินหน้าไปสู่เมื่อไรไม่รู้จะมีการเลือกตั้ง เนี่ยต้องต้องดูนะ ต้องดูว่า สองประเทศนี้ ใครจะเลือกตั้งก่อนกันดังที่ผมพูดไว้ เอาละครับของพม่ากับเรื่องของพม่าของไทยทีนี้ฮะนับถอยหลังเนี่ยไม่มีทางที่จะปฏิเสธได้ ไม่มีทางที่จะยื้ออำนาจไว้ได้ มีแต่ จะทำไงครับพรรคพลังประชารัฐหรือคณะ พลเอกประยุทธ์ที่เข้ามายึดอำนาจเจ็ดปีนี้ถ้าหากว่าอีกสองปีก็รวมแล้วเป็นเก้าปีนี้ เก้าปีนี่จะยาวนานกว่าตำแหน่งประธานาธิบดีในสหรัฐนะเขาเป็นวาระละสี่ปีเขาเป็นได้สองวาระเป็นแปดปี ชั่วดีตีห่างและบริหารดีหรือไม่ดีเนี่ยเขาก็จบกันอยู่ตรงนั้นเขาให้คนอื่น คือไม่ได้ลงอีกอ่ะไม่ได้ลงชิงตำแหน่งอีกดังนั้นคุณประยุทธ์เนี่ยถ้าเก้าปีแล้วเนี่ย คณะนี้นะ ก็ยังไม่มีผลอะไรถดถอยไปทุกด้านนะครับ การเมืองถดถอยเศรษฐกิจถดถอยการศึกษาถดถดถอยสังคมถดถอย ทุกด้านเลยนะครับไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่งนะ ถอยทั้งกระบวนเลยครับถอยลงคลองก็ยังพอจะพอยังพอมีน้ำนะถอยลงหลุมเลยโอ้อันตรายมากที่สุดนะประชาชนจะยอมเลยนะ ประชาประชาชนจะยอมลงเหวด้วยได้ได้หรือกับท่านหรือ นะ เพราะว่า ท่านประกาศจะคืนความสุขในเวลาไม่นานคนที่รอความสุขตายไปหลายคนแล้วครับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้โตก็ตายนะ เพราะรอความสุขไม่ได้เพื่อนผมก็ตายหลายคนพูดตรงๆนะคนรุ่นผมอ่ะดังนั้นเนี่ยจะรอไปอีกเก้าปีสิบปีหรือยี่สิบปีตามยุทธศาสตร์ท่านเนี่ยผมคิดว่าคณะท่านเนี่ยยังจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าผมก็ยังไม่ทราบนะฮะ แต่ว่า แววที่ว่าจะจบที่รุ่นเราที่นักเรียนนักศึกษาประชาชนปลดแอกประกาศขึ้นมาเนี่ย ในขณะที่ขับเคลื่อนเดินกระบวนเนี่ยในปีที่แล้วนะที่ว่าซ้อมใหญ่นะ มีแววจะเป็นจริงครับ มีความเป็นไปได้เลยว่าให้มันจบที่รุ่นเรา ทหารชุดใหม่นะครับเมื่อคณะคุณเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร พลเอกอนุพงศ์เนี่ยหมดอำนาจลงไปผมมองไม่เห็นว่าจะมีคณะทหารคนไหนรุ่นที่จะขึ้นมายึดอำนาจอีกโดยเอากำลังขึ้นมานะครับเอามายึดอำนาจอีก เพราะว่าการเผด็จการการเข้ามายึดอำนาจโดยคณะทหารนี่ถือผมว่าถือว่าจบนะครับ จบที่รุ่นนี้แน่นอนเพราะว่าถ้าเกิด คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดมีขึ้นมาอีกนี่ประชาชนที่ได้รับบทเรียนอย่าง เข็ดหลาบแล้วครับเก้าปีสิบปีเนี่ยกับเผด็จการเนี่ยมันมีคำตอบชัดเจนเลยจะเอาอะไรมาอ้างล่ะครับ เพื่อที่จะเอาเข้าไปยึดอำนาจอีกหมดแล้วนะหมดเลยเพราะฉะนั้น ฝ่ายประชาชนนะครับท่านอาจจะยังไม่ได้สมปรารถนาหรือสมประสงค์อ่าคือจะให้คุณเอกพลเอกประยุทธ์เนี่ย ยุบสภาจัดให้มีเลือกตั้งและร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย แล้วก็ปฏิรูปอะไรเนี่ยฮะที่ตามที่เขาเรียกร้องอาจจะยังไม่ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ท่านคือ ฝ่ายประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยถือว่าเป็นฝ่ายรุกนะครับ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ตั้งรับหรือถอยนะ แต่เป็นฝ่ายรุกครับในทางยุทธศาสตร์นะครับ ในทางยุทธศาสตร์ในทางความชอบธรรมในทางความถูกต้อง มันอยู่มันเป็นฝ่ายรุกทางยุทธศาสตร์คนที่ตั้งรับ จะเป็นรัฐบาลนะครับจะเป็นฝ่ายชนชั้นปกครองที่เป็นอภิสิทธิชนที่ พูดง่ายๆอยากจะยึดอำนาจไปอีกยี่สิบปีนั่นนะครับตามยุทธศาสตร์นั่นนะดังนั้นเนี่ยสถานะตรงนี้เนี่ยมันก็ เมื่อเป็นฝ่ายรุกทางยุทธศาสตร์ ท่านจะมาฟังยุทธวิธียังไงพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยก็ดี พรรคการเมืองฝ่ายใหญ่พรรคต่างๆทั้งพรรคที่มีอยู่แล้วที่ตั้งขึ้นใหม่ และประชาชนทุกหมู่เหล่าเนี่ย จะมากำหนดยุทธศาสตร์ยังไงเพื่อที่จะสร้างประชาธิปไตย คลิปหน้านะครับผมจะมาพูดให้เป็นรูปธรรมและเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับชุดเล่าเรื่อง การเมืองเรื่องเลือกตั้งนี่นะฮะคลิปนี้ผมขอ สวัสดีกับเพื่อนมิตรผู้สนับสนุนเพียงแค่นี้ขอบคุณนะครับ